วิเคราะห์แม่นยำกำไรปังทุกการเทรดต้องเล่มนี้ หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์ฉบับอัปเดต เขียนโดยเทรดเดอร์มืออาชีพและนักพัฒนาระบบเทรดประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สุภาพงษ์ นินเกต เจ้าของผลงานหนังสือ best seller หุ้นพลิกชีวิต ที่เล่มนี้จะพาเราไปเจาะลึกหลากหลายเทคนิคพิชิตตลาดหุ้นในเล่มเดียว
หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์เนี่ยครับมันเป็นภาคต่อของหุ้นพลิกชีวิตก็คือเราหลังจากที่หุ้นพลิกชีวิตออกมาเนี่ยเราไม่ได้หยุดงานเขียนนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ไปหาเครื่องมือที่มันเรียกว่า มันซับซ้อนขึ้น ในแง่ของการเทรดหุ้นโดยที่ ไม่ใช้กราฟรายสัปดาห์ในการเทรดจะใช้กราฟ day ในการเทรดหรือแม้กระทั่งกราฟ60 นาที ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการทดสอบในการหาเครื่องมือนะครับว่า มีเครื่องมือไหนบ้างที่มันลึกกว่าเล่มแรก แล้วก็สามารถใช้ในหุ้นไทยได้นะครับ เล่มนี้ครับจะเป็นการวิเคราะห์หุ้นด้วยเครื่องมือทางปัจจัยทางเทคนิคเรียกว่าหลายหลายสำนักหลายสายเลยแต่ว่าผมเอาอันที่มันใช้ได้กับหุ้นไทยผ่านประสบการณ์ใช้งานจริงของผมนะครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากและต้องการจะ ให้คนไทยทราบครับ Multi Time Frame Analysis ที่ดีใจมากที่หนังสือเนี้ยคนไทยจะได้เข้าใจครับว่าเอ๊ะกราฟหุ้นกราฟ day ฉันว่าสวยๆฉันซื้อแล้วมันทำไมพัง เพราะตอนนั้นพวกท่านอาจจะซื้อ ด้วยกราฟ day แต่ลืมดูกราฟ week ว่ากราฟ week มันยังไม่ใช่ขาขึ้น แบบนี้ครับมันก็เลยขึ้นนิดขึ้นหน่อยแล้วมันก็พังลงมา แล้วก็มีเรื่องของ volume ในแง่มุมที่มันก็จะ advance ขึ้นไปอีกต่อยอดจากหุ้นพลิกชีวิตไปอีกอันนี้เราเรียกว่า over extension volume แล้วก็มีประสบการณ์การเทรดจริงที่หนังสือผมทุกเล่มอะครับจะต้องปิดท้ายด้วย case study การเทรดจริงเสมอนะครับเนื้อหาที่เพิ่มเติมนะครับก็คือตัวสุภาพงศ์ Catapult Trading System เนี่ยมันมีแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายท่านน่ะหุ้นมันลงนะครับแล้วก็ชอบไปหา Divergence Bullish Divergence กันพอเจอปุ๊บอะเข้าเร็วไปหน่อยทีนี้ก็เรียบร้อยเลยครับมันพุ่งหุ้นราคาเขาพุ่งลงต่อจาก Divergence ก็เป็น Divergence ทันทีเวลาเห็นหุ้นเขาร่วงลงมาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราควรจะไปซื้อตอนไหน ก็คือใช้เครื่องมือนี้แหละครับมาช่วย แล้วก็หนังสือเนี่ยมันเป็นแก่นทาง Technical Analysis อยู่แล้ว ดังนั้นผมมองว่าอีก5ปี10ปี มันก็ยังใช้ได้ครับเพราะเราเขียนจากแก่นที่มันใช้ได้จริงนะครับ
เข้าทำการซื้อขายได้แม่นยำ ทำกำไรแบบระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวแบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ มาเจาะหุ้นเด็ดคว้ากำไรเน้นๆ ไปกับหุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์ฉบับอัปเดตเล่มนี้